สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราแวะมาเล่นเกม Fate Corridor กันนะคะเพื่อนๆ เกม IDLE RPG ภาพตัวละครสวยน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันด้วยไปเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเกมนี้เบื้องต้นเนี่ยเล่นยังไงกันบ้างนะคะเพื่อนๆ ดูสิเหล่าสาวๆ คือน่ารักมากเลยเพื่อนๆ โอ้เข้ามาเจอกันก่อนเลยนะคะกับรางวัล login ทั้งหมด ยี่สิบแปด วันนะ ทุกๆวันก็จะได้ของที่เอามาแบบว่าทำให้ตัวละครของเราพัฒนาทีมของเราพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ อย่างวันแรกนี่ก็จะได้นี่เลย เอาฟิชชาร์ด อู้เอ้ย ชิ้นส่วนที่แบบว่า เป็นชุดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เอ้ย ดีดีดี login ก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ วันที่ เจ็ด ก็จะได้ Random เอส เอส อาร์ Hero ไปเลยนะ อู้ แล้วก็มีของแจกค่อนข้างเยอะเพื่อนๆ แล้วก็วันที่ สิบสี่ นะคะ จะได้ Random Holy Relic นะเฮ้ย ที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยใช่ป่ะ โอ้ย นี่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 ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองค่อยๆเล่นกันไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ gameplay ของเกมนี้นะคะ จะค่อนข้างง่ายก็คือสไตล์ idle เลย ฟาร์มของได้อัตโนมัติมารับของได้ที่ Auto Pay Income ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าเวลาเราลุยด่านไปได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย การฟาร์มของอัตโนมัติของเราเนี่ยก็จะได้มากขึ้นเยอะเรื่อยๆนะคะ เวลาจำกัดที่แบบว่าของจะเต็มเนี่ยก็คือช่วง สิบสอง ชั่วโมงนั่นเอง โอเค กดรับกันเลย ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ เราสามารถเร่งระยะเวลาในการฟาร์มได้ด้วยนะคะ นี่กดครั้งแรกต่อวันเนี่ยคือจะเป็นแบบว่าฟรีไม่ต้องเสียเพชรนะ ได้ของทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ และครั้งต่อๆไปเนี่ยก็ต้องจ่ายเป็นเพชรสีแดงนั่นเองนะคะ โอเค เรากดทีนึงไปก่อน และต่อไปเพื่อนๆ ไปไปดู gameplay ของเกมนี้นะคะ สาวๆนี่น่ารักมากเลย ตัวละครของเรานะคะ จะอยู่ทางด้านล่างเป็นรูปไอคอน แล้วเวลาตัวละครของเราเป็นแบบว่ากดท่า ulti นะ ก็จะมีแบบว่าออกมาเป็นตัวสวยๆข้างๆนี้ด้วยนะคะ ฝั่งศัตรูก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะ เป็นตัวยืนตรงกลางนะคะเพื่อนๆ นี่ผ่านด่านง่ายไหม เออ จะมีแบบว่าเร่งระยะเวลาได้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยแบบว่าให้ให้ด่านเนี่ยดำเนินไปแบบช้าๆก็ได้คือคูณหนึ่งนะ หรือว่าจะคูณสองไปแบบว่ายิงเร็วๆ หรือว่าถ้าเกิดไม่ทันใจนะ กด skip ข้ามในการลุยด่านไปได้เลยนะคะ แต่ละด่านเนี่ยก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็พวกของอัปเกรดตัวละครต่างๆ แล้วก็รวบรวมตัวละครนะคะ สะสมตัวละครแล้วก็มาจัดทีมเพื่อที่จะลุยด่านกันต่อนั่นเอง เรามาดูดีกว่าว่าเกมนี้เขามีอะไรแจกเบื้องต้นกันบ้างนะคะ ที่ช่องจดหมายเลย อุ๊ย มีจดหมายจาก จี เอ็ม ด้วย อุ๊ย จี เอ็ม แจกเพชรสองร้อยนะคะ เพชรแดงสองร้อย แล้วก็มีจดหมายจากระบบ นี่ก็จะเป็นจดหมายต้อนรับนะคะ จากทางเกมเนี่ย ก็จะให้ตั๋วสุ่มมาทั้งหมด สิบ ใบด้วยกัน โอเค เรากดรับทั้งหมดเลย แล้วเวลาเราลุยด่านไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆอย่างเนี้ยข้างบนเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าหีบสมบัตินะ ทุกๆหีบเนี่ยก็จะเป็นตั๋วสุ่มนะคะ หีบละสิบใบ สิบใบ สิบใบไปเรื่อยๆ ได้แจกมาเรื่อยๆตามด่านนี้ด้วยเลยนะคะ พวกเพชรพวกของต่างๆนะคะ รายละเอียดของฮีโร่ของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่หน้านี้เลย แล้วสามารถดูรายละเอียดตัวละครได้นะคะ ฝึกฝนตัวละคร อัปเกรดแบบว่าเพิ่มดาวไปเรื่อยๆได้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์แต่ละตัวได้ กด Equip All ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเพชรด้วย แบบว่าเป็นเหมือนกับ relic อะที่แบบว่าเสริมค่าพลังพิเศษของแต่ละตัวละครนะคะ เอาล่ะ ตัวละครเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไป คุณลักษณะแต่ละตัวแตกต่างกันไป ธาตุแตกต่างกันนะคะ ถ้าเกิดเราอัปเกรดเลเวลเขายิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย skill ที่สามารถใช้ในการลงด่านเนี่ยก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาล่ะ เพื่อนๆ มีอะไรแจกกันอีกหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชากันนะคะ ตอนนี้มีอีเวนต์ อีเวนต์ เจ็ดวันนะคะของเกมนี้ มีเพชรแจกทุก quest เลย กดรับกันไปเลยก็แล้วกัน จะเป็นพวกการอัพเลเวลตัวละครนะคะ แล้วก็การเคลียร์ด่านต่างๆนะคะ จะได้รับของรางวัลมาเยอะหลายอย่างเลย หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเพชรนะ แล้วก็มี Breakthrough Stone นี้เอาไว้แบบว่าเลื่อนขั้น limit ของฮีโร่นะคะ เพราะว่าเวลาอัพเลเวลไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบว่าขั้น คือเราต้องหาเพชรพิเศษนะคะ เพิ่มมาปลดล็อกระดับการอัพเลเวลไป เอาล่ะ มีอาหารด้วย อาหารนี่แน่นอนเป็นแบบว่าอาหารที่ให้ อี เอ็กซ์ พี Hero นะคะสำหรับเกมนี้ เออ ไม่มีแบบค่าสนิทนะ ปกติเกมอื่นๆ เวลาแบบว่าเพิ่มความสนิทสนมจะให้อาหารให้ขนมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีหีบด้วย เป็นหีบ supply หีบอุปกรณ์นะคะ เพื่อนๆ แล้วบาง quest เนี่ย ก็จะมีตั๋วสุ่มแจกกันด้วยนะ เดี๋ยวมีอะไรที่เรากดรับได้เราจะกดรับทั้งหมดก่อนเลย เย้ ไป นอกจากการลุยด่านธรรมดาแล้วนะคะ เพื่อนๆเกมนี้ก็ยังมี dungeon ด้วย แล้วก็มีระบบ พี วี พี ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบ quest ซึ่งจะแบ่งออกเป็น quest รายวัน รายสัปดาห์ แล้วก็รางวัล Achievement จากการแบบว่าผ่านด่านสำเร็จภารกิจต่างๆนะคะ อุ๊ย ได้รับเพชรอีกเยอะเลยนะ แล้วก็มีพวกตั๋วสุ่มด้วยสำหรับบางด่าน แล้วก็กดรับกันไปเลยค่ะ เกมนี้เล่นไม่ยากนะคะ จะเป็นแบบว่าฟาร์มอัตโนมัติได้ของอัตโนมัติ เราแบบว่าจะแบบว่าลุ้นเยอะๆเนี่ยก็ช่วงเจ็ดวันแรกนี่แหละที่มาทำ quest เจ็ดวัน แล้วก็จะต้องลุยด่านกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เคลม เอาของมาให้หมดเลย ดูซิว่าเราผ่านไปถึงด่านประมาณด่านสี่กว่าๆเนี่ย จะได้เพชรมาสักเท่าไหร่กัน เอ๊ะยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้เพิ่งด่านสองโอ้ได้เกือบทุกด่านใช่ป่ะโอ้ได้เพชรมาได้เยอะมากเลยคือเพชรเนี่ยตามปกติอ่ะมันจะได้แบบว่าได้มาเลยเวลาเรารีด่านนะแต่ว่าของอันเนี้ยจะต้องมากดเก็บเอาอุ้ยเยอะอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยๆกดเก็บไปเรื่อยๆละกันเพราะว่าตอนนี้สะสมตั๋วสุ่มก็ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะตั๋วสุ่มนี่เก็บมาได้ร้อยใบแล้วอ่ะถ้ารวมกับที่ทีมงานแจกอีกสิบใบเมื่อกี้ก็เป็นร้อยสิบใบนะอย่างเยอะเลยนี่ quest รายวันนะคะเมื่อเราทำภารกิจสำเร็จแล้วกดรับค่า Active แล้วเนี่ยก็มาเปิดกล่องรับของรางวัลที่จะเป็นอันแรกนะคะหีบอุปกรณ์อันที่สองจะเป็นอะไรอะสองชั่วโมงอะได้รับ อี เอ็กซ์ พี Hero เพิ่มนะคะภายในสองชั่วโมงนั้นอ่ะแล้วก็อันนี้จะได้รับ หินอัพขั้นนะคะเพิ่มขึ้นอีกโอ้ได้ของเยอะเลย เดี๋ยวถ้าเราจะกดอันเนี้ยมันจะต้องกดอีกเยอะไหมเนี่ย <laughs> เอ้า จะหมดแล้วมั้ง อ่าหมดแล้วดูซิดูซิรวบรวมมาอย่างเยอะแล้วได้เพชรมา หนึ่งพันแปดร้อย นะคะเพื่อนๆนี่สำหรับด่าน Adventure นะคะ ก็จะมี Adventure แบ่งออกเป็นสอง สองด่านเนาะเราสามารถกด Refresh ในเงื่อนไขของการเข้ามารับของรางวัลได้นะคะ เรากดรับก่อนได้ไหมโอ้เราไม่มีพวกของพวกอะไรใช่ป่ะ เอองั้นเดี๋ยวก่อนละกันเดี๋ยวหมวดนี้เดี๋ยวค่อยเรามาเราค่อยมารับกันอีกทีนึงนะคะ เอ้า ต่อไปมีอะไรให้เรารับรางวัลอีกก่อนที่เราจะไปลุยอ่าร้านค้าไงล่ะ ร้านค้าเพชรนะคะที่เราจะต้องใช้อันนี้บางอันเนี่ยจะต้องใช้เงินซื้อแล้วก็บางอันเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจที่เราสามารถกดรับฟรีได้ด้วยนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมมารับกันเพราะว่าเขาจะอัปเกรดทุกๆวันนะคะโอ้มี Ghost File ด้วยอันนี้จะเป็น Battle Pass นะคะกด Claim All ซิอู้ที่นี่อย่าลืมอย่าลืมได้ตั๋วสุ่มอีกยี่สิบใบนะแล้วก็กระเป๋านี้คือกระเป๋าอะไรอะกระเป๋าเงินโอ้ เอ้ยได้ของเยอะแล้วเดี๋ยวมีอะไรที่กดรับได้อีก <laughs> มีระบบเพื่อนด้วยนะคะแอดเพื่อนกันได้แล้วก็ส่งหัวใจแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ไปสุ่มกาชากันได้อีกนะคะ Line Up นี่คืออะไรอะโอ้เป็นลักษณะของการจัดทีมของทีมเรานั่นเองมีตัวละครอะไรก็เอาลงมาแล้วก็เข้าไปลุยด่านกันได้นะคะตอนนี้ตัวละครเรามีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นอะเอ้ยแต่ว่าลุยไปได้ถึงนู่นเลยนะด่านสี่ขีดสามสิบ <laughs> โอ้ยอย่างทรหดเลยค่ะแล้วก็ยังมีโหมดอีกโหมดหนึ่งที่เราอยากแวะเข้าไปดูนะคะเพื่อนๆโหมดบ้าน โหมดนี้ก็จะเป็นเมืองของเรารู้สึกว่าถ้าดูจากรูปไอคอนแล้วเนี่ยจะสามารถหาทรัพยากรต่างๆได้ที่นี่ใช่ไหมจะมีหลายร้านเลยมี มีร้านอะไรบ้างอันนี้เป็นบ้านหลักของเรา โอ้นี่ไง เราสามารถมาหาทรัพยากรเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อนๆ เอ้ย โหมดบ้านนี่ก็น่าสนใจนี่มีทำฟาร์มด้วย แล้วก็มีในส่วนของการปรุงยานะคะ การทอผ้า การหาแร่ การเพ้นรูปอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเฮ้ย น่าสนุก น่าสนุก เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาดูในโหมดนี้แบบละเอียดกันอีกที โอเค ได้เวลาสุ่มกาชาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่หัวข้อ summon นี้เลย ตอนนี้ตู้กาชาของเกมนี้มีทั้งหมด สาม ตู้ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มีตู้นี่ Hero Summon แล้วก็ Legend Summon นะคะ แล้วก็ Up Hero Rate ละ rate รู้สึกว่าทุกตู้เนี่ยจะการันตีอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ แปดสิบ เนี่ยจะได้ เอส เอส อาร์ Hero หนึ่ง ตัว สำหรับ rate เนี่ยถ้าเป็น Triple S นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับ R อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระดับ R อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระดับ N สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า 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 แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดตัวหน้าตู้เนี่ย Up Hero เนี่ยก็ rate ก็จะเพิ่มสำหรับ สอง ตัวนี้เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตู้อื่นล่ะ rate ประมาณเดียวกันหรือเปล่าอ๋อประมาณเดียวกันนะคะเพื่อนๆ แหมเมื่อกี้ใครสุ่มกาชา <laughs> ดูสิ เด้งขึ้นมาแล้ว คือเขาจะประกาศด้วยใช่ไหมว่าใครได้ตัวเจ๋งๆ อะไรอย่างนี้ได้ของรางวัลเจ๋งๆ โอเค แล้วก็เราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะเพื่อนๆว่าเราอยากได้ตัวไหน นี่ตัวนี้ใช่ไหม เออ เลือกได้ด้วย ถ้าเป็นไอตัวสุ่มที่เราได้มาช่วงต้นนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นตัวสุ่มที่เป็นซองจดหมายเฉยๆเนี่ย จะสามารถสุ่มได้ที่ตู้ Hero Summon เพียงแค่ตู้เดียวเท่านั้นเอง โอ้ แล้วถ้าตู้อื่นล่ะ ตู้อื่นนี่ต้องใช้ซองจดหมายสีแดงนี่ ซึ่งต้องใช้เพชรในการซื้อนะคะ อุ๊ย เราซื้อได้ เราซื้อได้สามใบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอสองแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวนะ สองเองเหรอ อุ๊ย เสียใจ งั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยสะสมแล้วเดี๋ยวค่อยแบบว่าเยอะๆ แล้วค่อยมาสุ่มทีเดียว เราเอาเป็นว่าเราไปสุ่มตู้แรกกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ ตู้นี้เลย Hero Summon ก็จะมีสองตัวนี้เลย สองสาวเอลนี้ อุ๊ย น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> ถุงน่องรัดปิ้นเลย เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นๆนิดนึง โอเคมาเพื่อนๆ เราสุ่มตู้นี้กันเลยดีกว่า เราอยากได้แบบแรนดอมอ่ะ ไม่ได้อยากไปตัวหน้าตู้แบบตัวไหนชัดเจนทีเดียว อุ๊ย แต่ว่าตัวมันก็น่าสนใจนะ คือน้องเอลเดนเนี่ย ถุงน่องแบบ <laughs> เปรี้ยวมาก โอเค เอาตัวนี้ก็แล้วกัน ถ้าได้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราลองไปจิ้มตัวข้างล่างบ้างนะคะ เพื่อนๆว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่า ขอให้ได้ก่อนการันตีนะ ตู้นี้การันตีอยู่ที่ แปดสิบ ตัวนะคะ เพื่อนๆ เอาล่ะ ลุยกันเลย ฟึบ มาแล้ว <laughs> เริ่มขึ้นมาก็ระดับ N เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เอ้า ง่ายๆ ซื่อๆแบบนี้เลยอะเหรอ เอาแล้วระดับ เอส เอส อาร์ ล่ะ แล้วระดับ เอส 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 ของเราล่ะ ไปไหนกันหมด เอาล่ะ อย่าไปย่อท้อเพื่อน ดูดิ เขามี เอส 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 ใช่ป่ะ เอ้ย ตู้นี้ไม่มี ตู้นี้มีแค่ เอส เอส อาร์ ต้องเป็นสองตู้นี้นะคะ ถึงจะมี เอส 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 โอ้ โอ้เสียใจ มาอย่าไปย่อท้อ เอส เอส อาร์ ต้องมาสักตัว โอ้ย <laughs> ตาย เฮ้ย ตัวสุ่มเนี่ยมันของปลอมแน่เลย ไม่ได้ได้ไง รอบนี้มันต้องได้ เอ้ย <laughs> น้องหูหมาน่ารักมากเลย ตัวระดับ อาร์ ยังน่ารักกับเพื่อนๆ เขาออกแบบตัวละครมาน่ารักมากเลยนะคะเกมนี้ ดูสิ สามสิบ ผ่านไป ยังไม่ออก เอส เอส อาร์ สักตัว รอบนี้มันต้องมาดิ ขอกดทีละตัวละกัน คือจะได้ลุ้นนิดนึง กดสคิปไปเลยนี่ ดู อยากดูรายละเอียดของตัวละครแต่ละตัวนะคะ ว่าน้องนี่น่ารักขนาดไหน ดูดิ ใช่ไหม ตัวระดับ N ยังแบบ อื้อหือ ถ้าใครชอบตัวการ์ตูนแบบว่าสไตล์ ทู ดี แบบนี้นะคะ นะ ลองมาเล่นแวะเล่นเกมนี้กันดู เกมนี้ ไอ้มาแล้ว เอลเดน สุดยอดไปเลย เห็นไหม กด กดค่อยๆกด จึ๊ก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 เนี่ย ได้แล้ว ได้มาแล้วนะคะ เอลเดน เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว ตัวนี้น้องเอลนา เอลนานี่ ได้มาตั้งแต่ต้นเกมนะ เอ้ยดีตัวซ้ำเดี๋ยวเอาไปอัพด้วย ได้มาแล้วจ้า เอลเดน ต่อไปมาตัวนี้กันบ้างดีกว่า ชินากะ ชินากะ มาโลด เหลือเหลือตัวอีกตั้งเก้าสิบใบน่ะ สุดยอดปะล่ะ เอ้ย เกมนี้ไม่เกลือเท่าไหร่นะ โอ้ย น้องลูตัส น่ารัก <laughs> ดูสิ ชอบอ่ะ ชอบ แล้วถ้าเกิดเราเราเข้าไปหน้าเนี่ย คือหรือไม่ก็ตั้งเป็นเดสก์ท็อปนะคะ เพื่อนๆ เขาจะแบบว่ากดแล้วมีโต้ตอบได้ด้วยอ่ะ เป็นแบบ Live ทู ดี เอ้ย มาแล้ว ชินากะ ชินากะ ชินากะก็มา <laughs> สุดยอดไปเลย เฮ้ย มันไม่เกลือ เอ้ย อย่างโชคดีอ่ะ อยากไปตู้อื่นบ้าง เดี๋ยว <laughs> เอาตัวซ้ำดีกว่า ตัวซ้ำไปอัปเกรดบ้าง โอเค เราจะกลับไปที่เอลเดนเหมือนเคย ไม่รู้ว่าจะได้เอลเดนอีกสักตัวไหมนะคะ เพราะว่าจะได้อัพขั้นเอลเดนไปได้เลยนะ เอาล่ะ ค่อยๆลุยไป โอ้ย ได้ตัวซ้ำหลายตัวนะ เฮ้ย คือน่ารักมากทุกตัวจริงๆเพื่อนๆ ตัวละครเกมนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นแบบสายเกมเมอร์แบบเน้นๆเปี้ยๆ อยากลุยด่านไปให้ได้เยอะๆเนี่ย ต้องไปดูรายละเอียดของ skill ของแต่ละตัวกันอีกทีนึงนะ นี่ โอ้ย น้องปีกตัวเมื่อกี้กับตัวนี้น่าจะเป็นตัวฮิวแน่เลย ส่วนมากตัวฮิวจะมีปีก นี่ไอ เอส เอส อาร์ มาอีกตัวไหมล่ะ หายไปเลยเดี๋ยวเฮ้ยมาด้วย <laughs> เอาวันนี้ โอ้ย คือโชคดีสุดแล้ววิธาตุเดียวกับไอ้นี่ด้วยอ่ะธาตุเดียวกับน้องหน้าตู้เมื่อกี้ด้วยใช่ป่ะเอ๊ะธาตุหรือว่ามันเป็นไอ้นี่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นประเภทเหมือนกันประเภทเมดใช่ป่ะเอ้ยอุ้ย <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าโชคดีนะได้ เอส เอส อาร์ เอ้ยไม่เกลืออยู่ต่อกันเลย ถึงจะเป็นคนละเผ่าแต่ได้เยอะๆมาก่อนก็ดี เพราะว่าเดี๋ยวช่วงที่แบบว่าลุยด่าน adventure หรือว่าไปด่านหลังๆนะคะเพื่อนๆ คือธาตุเนี่ยมันต้องค่อยๆสลับกันเวลาที่ลงด่านอยู่แล้วไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดแพ้ทางเนี่ยมันจะทำให้ผ่านด่านยากนะ เน้นๆตัว ตัวต้องมีเยอะๆสำหรับเกมแนว idle เอาให้ได้เยอะมากที่สุด รอบนี้ไม่ได้ เอส เอส อาร์ เลยสักตัวตัวเรายังเหลืออีกห้าสิบเอ็ดใบคือรอบนี้ต้องได้แล้ว อุ๊ย ไอ้เผ่าเนี่ย เผ่าอุ้งตีนหมีเนี่ย รู้สึกว่าจะได้ อุ๊ย จิ้งจกร้อง เดี๋ยว จิ้งจกทักแบบนี้ <laughs> ยังไงคือยังไงก่อน <laughs> จิ้งจกทักคือรางดีหรือรางไม่ดี วิรอบนี้ตัวซ้ำเยอะอ่ะ ดีๆเอาไปอัพ รอบนี้จะได้หรือไม่ได้ จะหมดแล้วดิ วึบ แม่ยังไม่ออกนะคะ อุ๊ยรอบนี้ไม่ได้อะโธ่จิ้งจก จิ้งจกไม่น่าเลย <laughs> ยังเหลืออีกสี่สิบเอ็ดใบ สู้เขานะ อุ้ยน้องลินดาก็น่ารัก เดี๋ยวทำไมมีแต่ตัวน่ารักละเกมนี้ คือแค่ แค่นั่งจ้องตัวละครนี้ก็แบบว่ายิ้มแล้วนะคะ <laughs> action เขาน่าจะมีมากกว่านี้เนอะ ไม่ได้แบบว่าขยับนิดเดียวแบบนี้ คือถ้า ถ้าเอาไปทำต่อแล้วแบบขยับได้เยอะๆนี่ <laughs> คือมัน มันเจ๋งกว่านี้เวลา action การต่อสู้อะเนอะ เราคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะว้าวกว่านี้อะ ถ้าตัวละครฝั่งเราอะ มันไม่ใช่แค่ไอคอนหน้าตัวละครอะ โอ้ย น้องลูซี่ มาต่อ จะมาไหมรอบนี้ เอส เอส อาร์ สักตัวเถอะน่า โอ้ย ไม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวครึ่งทางแล้วนะ ขอเอลเดนอีกสักตัว เอาคราวนี้เราเอา random เลยดีกว่า ไหนๆมันก็ไม่ออกแล้วเพื่อนๆ อีกสองรอบนะคะ แล้วก่อนหน้านี้มันก็หลุดด้วยใช่ป่ะ เอ้ย มา รอบนี้สักตัวน่ะ เอ้ย มาแล้ว <laughs> ได้จริงด้วย เอส เอส อาร์ ซีเซีย โอ้ ไอ ไอทีมมงกุฎนี่ เพิ่งเคยได้มั้ง รู้สึกไม่ค่อยคุ้นไอคอนเท่าไหร่ เอ้ย ได้อีกแล้ว ทีมมงกุฎอยู่เหมือนกันนะ แหม อยากได้อีกสักตัว เอส เอส อาร์ ตัวนี้เป็นตัวฮิลด้วยนะคะ มงกุฎนี้ธาตุอะไรไม่รู้เนาะ กลุ่มอะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปดูอีกที โอเค รอบสุดท้าย ต้องได้สักตัวไหม ต้องมาอีกสักตัวไหม เอส เอส อาร์ จงมา โอ้ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ไอ้มงกุฎหลายตัวเหมือนกัน คือไม่ได้สังเกตเห็น ที่เห็นบ่อยๆอ่ะ เราดูแต่ตัว เอส เอส อาร์ ก็คือได้อุ้งตีนหมีกับไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า วันนี้ได้ตัวละครอะไรมาบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีแค่สองตัวเท่านั้นก็คือ เอลนากับเอมิลี่นะคะ นี่ ได้ เอส เอส อาร์ มาอีกสี่ตัวนะคะ ซีเซีย เอลเดน แล้วก็ชินากะ แล้วก็อเวเนีย อ่า ได้ mage มาสองตัว ตัวฮิว ตัวฮิวสองตัวเลยเหรอ <laughs> ทีมเรานี่ เดี๋ยว ฮิว ฮิวกันรัวๆ เอาน่ะ ไม่มีแท้งเลย ไม่เป็นไร เอาแท้งแจกฟรี เอมิลี่ ที่เป็นตัวนี้ใช้ได้ก่อน แล้วก็ประเภทเหรอ ประเภทตอนนี้มีผีเสื้อ มีมงกุฎ เดี๋ยวมันเป็นน่าจะตามแบบว่าชนะทางแพ้ทางกันตามสีนะคะ เรื่องแบบว่าชื่อเผ่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกที โอเค เราเราถือว่า เราถือว่าเราไม่เกลือ <laughs> เพราะว่าได้ เอส เอส อาร์ มาเยอะนะคะ แต่เสียดาย เสียดายที่ไอ้ตู้อีกตู้นึงเนี่ยมันสุ่มไม่ออกเนาะเพื่อนๆ คือมัน มันไม่ได้สุ่ม เพราะว่าเราไม่มีตั๋วพอที่จะสุ่มแบบสิบตัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากดทีนึงอะโอกาสได้ เราว่ามันมีน้อยอะ เออ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มตู้นี้กันอีกทีละกัน ถ้าเกิดเราเล่นกันไปยาวๆ แล้วก็สะสมเพชรได้เยอะๆก่อนนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้นะคะ ชื่อเกม Fate Corridor ตอนนี้เปิดใน store ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะ เกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ในคูแอปนะคะสำหรับ เอ พี เค ถ้าเกิดใครต้องการนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย